วันนี้ก็จะมาเสนอเมนูแกงป่าปลาแขยง ทำเองทำง่ายๆค่ะ พร้อมวิธีทำ รับชมคลิปกันได้เลยค่ะ อย่างแรกเราก็เตรียมเครื่องพริกแกงก่อนเลยนะคะ เครื่องพริกแกงบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาโขลกสับกัน ทำ เราจะใส่พริกแกงยิ่งตำเองนะคะ จะยิ่งหอม ยิ่งหอมกว่าซื้อเขาเนาะ แต่ถ้าใครสะดวกในแนวซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะ ตามถนัด อันนี้เราก็โขลกกันเป็นละเอียดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นการทำพริกแกงโดยไม่ใช้น้ำมันนะคะ ใช้น้ำ น้ำเปล่า ตั้งน้ำให้เดือดใส่พริกแกงลงไป แล้วก็อันนี้สูตรเด็ดน้ำครกค่ะ น้ำล้างครก ก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปนะคะ ผงชูรส รสดี น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาลงไป เนื้อปลาแขยงค่ะ ซื้อจากตลาดนัด บางตัวก็มีไข่ บางตัวก็ไม่มีไข่ แต่เป็นปลาธรรมชาติ แล้วก็ใส่มะเขือหรือผักง่ายๆก็ได้ตามที่เราชอบ แล้วก็ใส่เครื่องลงไป ตามด้วยกะเพรา แล้วก็รอน้ำให้เดือด แล้วก็ตักใส่ถ้วย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ณ ตอนนี้รับประทานได้เลยค่ะ ตั้งโต๊ะได้เลย เมนูนี้แซ่บอย่าบอกใคร